นั่ง หายใจอยู่
สวัสดีครับสมชายไร่แสนสุขนะครับวันนี้มาถ่ายทำสวนแตงของ ลุงสมชายเนาะ
จ้า
นี่คือภรรยาของแกนะครับ แกมาชมสวนแตงแกเห็นแตงงามแล้วแกโอ้สดชื่นนะครับ นี่ปลูกได้กี่วันแล้วยาย
ได้ได้เดือนหนึ่งแล้ว
ในเดือนนึงแล้ว เดือนนึงเต็มๆเนาะ
จ้ะ
ได้เดือนนึงเต็มๆหรือยังไง
เดือนเดือนสิบวันนั่นแหละ
โอ้ได้สี่สิบวันแล้วครับตัวนี้ แตงได้สี่สิบวันเริ่มติดลูก แล้วนะครับลูกแรกแต่เด็ดลูกทิ้งยังครับนี่
เด็ดแล้วจ้ะ
เด็ดลูกทิ้งแล้วเนาะ แกเด็ดลูกทิ้งแล้วนะครับ นี่แกกำลังเดินเด็ดลูกอยู่ ผมเห็นแตงสวยก็เลย ลงมาดู
วันนี้ไม่ได้ทำงาน
อ๋อ
วันอาทิตย์
อันนี้เอาไว้ไหมครับลูกนี้ ต้องเด็ดไหมลูกนี้
เอาไว้แล้วลูกลูกลายแล้วจ้ะ
อันนี้ลูกปลายเลยใช่ไหม อ๋ออันนี้แกเอาไว้ข้อที่
ลูกลูกลูกแรก
หนึ่ง
ลูก
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแกเอาไว้ข้อที่เจ็ดนะครับแกว่าลูกปลายแล้วนะครับ
จะเด็ดลูกลูกต้นที่ที่เราตัดยอดอ่ะ
อ๋อ
ที่เราตัดยอดปุ๊บมันจะมีลูกต้น
อ๋อมีลูกตอขึ้นมา
มีลูกต้นแรกแล้วเราก็ต้องเด็ดทิ้ง
ครับ
เมื่อเราตัดยอดตัดยอดประมาณสี่กิ่งอ่ะ
ครับ
สี่กิ่งสี่กิ่งปุ๊บเราเราเด็ดลูกต้นออกเลย แต่น่าจะไม่มีแล้วแหละน่าจะเด็ดหมดแล้ว เด็ดเรื่อยๆงั้น หาดู
แกว่าลูกขึ้นมาเด็ดที่เราตัดยอดนะครับจะมีลูกขึ้นลูกติดขึ้นมานะครับก็ให้เด็ดทิ้ง
ถ้าถ้าเราไม่เด็ดทิ้งมันจะไม่แตกยอดนะ
ถ้าเราไม่ไม่เด็ดทิ้งมันจะไม่แตกยอด
มันก็จะอยู่แค่ลูกตรงนั้นแหละ
ครับ
มันจะไม่แตกยอดเลย
ดกมากเนาะ แตงที่ว่าดกนั่น
ไม่ไม่รู้สิยังยังไม่ติดเท่าไหร่ยังไม่รู้ว่าดกหรือไม่ดก
เห็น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 มีบางลูกก็บางเท้าก็ ติดสองลูกก็มีอยู่
ก็มีอยู่มั่งนะ
มี
เท้าละสองลูก น่าจะไม่มีแล้วแหละลูกแรก
ปลูกได้งามดีเนาะแตงเนาะ นี่นี่ก็มีมีเพี้ย นี่ก็มีเชื้อราลงบ้างนะฮะ
ก็มีมั่งนะ
เชื้อราลงนิดหน่อยนี่ครับใครไม่รู้ว่าเชื้อราเป็นยังไงนะครับโรคเชื้อรานะครับ จะออกเป็นงี้นะครับ
นี่ไงเชื้อรา
จะออกเป็นใบ แห้งๆไม่ไหม้นะครับด่างๆนะครับ
ถ้าเชื้อราแล้วมันจะไม่นั่นแล้ว
นี่ครับเชื้อรานะครับ
แต่ถ้าไม่
แต่มันก็
ถ้าจำเป็นก็คือตัดทิ้งไปเลย
มันลงเป็นบางต้นนะครับ แต่ว่าถ้ามันลงบางครั้งก็ถอนทิ้งหรือตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับ แต่ก็
ถ้าเป็นทางโคนก็ตัดถอนทิ้งไปเลย
แต่คงไม่เป็นไรนะนิดหน่อย
ถ้าเป็นทางโคนก็ถอนทิ้งไปเลย
ถ้าเป็นทั้งโคนแกก็บอกว่าให้ถอนทิ้งเลยนะครับ
เนี่ยเป็นอย่างนี้
ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เกิดจากอะไรครับนี่ตัวนี้
กระดาน
เชื้อราลงใช่ไหม
ถอนทิ้งไปเลย
อ๋อจะ มันจะเหี่ยวแห้งตายนะครับแกว่าให้ถอนทิ้งเลยนะครับ
ไม่ต้องเอาไว้
ต้องเอาไว้
ก็มัน
กี่วันกี่วันให้น้ำทีนึงครับนี่
ก็มันมันแล้วแต่นะมันมันแล้วแต่อากาศดินอ่ะ
แล้วแต่อากาศดิน
ควักดินดูอ่ะควักจากใต้ล่างอ่ะ
อ๋อ
ถ้าดินข้างล่างยังชื้นอยู่อย่างเงี้ยน่ะ มันก็จะยังยังอยู่
ยังอยู่อ๋อถ้าถ้าเราอยาก
ถ้าดินความร้อนข้างล่างยังร้อน ต้องใส่น้ำ
อ๋อ
มันต้องจัดจัดแจงดูจากใต้ใต้ดินเอง ควักดินดู ชื้นมากก็ไม่ดีชื้นมากก็ไม่โต
ใช่อยู่ชื้นแตงโมก็จะไม่ค่อยชอบน้ำแต่ชื้นเกินก็จะไม่โตกระแด้ง
ใช่ ใช่กระเด็น ถ้าถ้าน้ำเยอะก็กระเด็น
นั่นครับเพื่อนเพื่อนฟังเอาไว้นะครับ แตงโมเราไม่ต้องให้น้ำเยอะนะครับ ถ้าแฉะเกินแตงโมก็จะไม่โตนะครับ อาจจะทำให้แค่แกนนะครับต้นเล็กไม่โตไปไหนนะครับ ถ้าอยาก เราก็ต้องให้น้ำ
แตงโมมันจะ
พอดี
น้ำประมาณสี่ครั้ง
ให้น้ำสี่ครั้งต่อ ที่เราปลูกจนก่อจนเก็บผลผลิตเลยเนาะ
จ้ะ
ก็ให้น้ำประมาณสี่ครั้งนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าพอให้น้ำหรือยังเราก็ จกคดดินดูว่า
มีความชื้นขนาดไหน
มีความชื้นแค่ไหนนะครับ
ถ้า ถ้าดินชื้นก็ไม่ต้อง
ครับ ใช้ฮอร์โมนอะไรครับฉีดครับพ่นครับตัวนี้
ก็ฉีดฮอร์โมนฮอร์โมนส่วนมากป้าจะใช้ฮอร์โมนที่มาจากพิษณุโลก
อ๋อแกเอา
เพราะว่าป้าเป็นคนพิษณุโลกและทำ
อ๋อป้าเคยทำมาเนาะ
ป้าอยู่พิษณุโลกนะ
อ๋อป้าอยู่พิษณุโลก
คน ป้าจะใช้ฮอร์โมนจากพิษณุโลก
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ใช้ทำฮอร์โมนทางบ้านเรา
อ๋อรู้จักยี่ห้ออะไรไหม
เป็นยี่ห้อของ ของเอสเทวดา
อ๋อเป็นยี่ห้อของเอสเทวดานะครับฮอร์โมนของแกใช้
ตั้งแต่สมัย
แกว่า
ใช้มานานแล้ว
แกเคยใช้มานานแล้วก็ว่าใช้ดีนะครับแกเอามาจากพิษณุโลกนะครับตัวนี้
สั่งสั่งมาโดยตรง
แกสั่งมาจากพิษณุโลกโดยตรงนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะไปดูของแกนะครับเพื่อนๆอยากสนใจก็สั่ง ฮอร์โมนนะครับเพราะว่ามาจากพิษณุโลกของแกก็ว่าใช้ดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ความหวานใช้ได้
ผมจะ
ความหวานมันจะโอเค
แต่ผมยังไม่รู้ยังไม่เห็นของแกนะครับว่ายี่ห้ออะไรนะครับ
แตงโม
ถ้าแกใช้ดีผมก็จะขอแนะนำแกนะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่
ก็ใช้มานานแล้วแหละยาตัวนี้
โอ้ตอนนี้ฮอร์โมนที่ใช้มานานแล้วเนาะ
ฮอร์โมน มาเป็นสิบสิบปี
ขวดนึงมันเท่าไหร่ครับเนี่ยขวดนึง ฮอร์โมน
ต้นทุนที่สั่งมาจริงๆแล้วอยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาท
ฮอร์โมนขวดนึงสี่ร้อยกว่าบาท
ก็มีอยู่สองชนิดนะ หกร้อยกว่าก็มี
โอ้ฮอร์โมนมีสองอย่างใช่ไหม
จ้ะ
ใส่สองอย่างอันนึงสี่ร้อยอันนึงหกร้อยกว่าบาท
ถ้าแมลงก็แล้วแต่
อันนี้ทำผ้ายางเอาไว้เพื่ออะไรครับยังไงแบบไหนครับตรงนี้
ลองอันนี้ลอง
ลอง
ลองดูว่ามันใส่พยางแล้วมันจะติดลูกดีไหมหรือมันจะเพราะป้าไม่เคยใช้พยางไงไม่เคย เคยใช้แต่ ธรรมดาเรา
อ๋ออันนี้
เลยลองใส่พยางดูว่ามันจะติดลูกมันจะร้อนมันจะติดลูกไหมหรือไม่ติด
อ๋อโอเคลองดู
ลูกมัน ดุไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ แกลองดูว่ามันจะร้อนไหมลูกจะติดดีไหม
ลองดู มันจะร้อนไหมมันติด มันร้อนแล้วมันไม่ติดลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยสงสัย
อืม ครับ นี่แกทดสอบนะครับเอาพยางมาทดลองดู
มันกลัวว่าถ้าร้อนแล้วมันจะไม่ติด
อันนี้ก็มีเพี้ยลงบ้างนะครับ เพี้ย เพี้ยนะครับเป็นใบหยิกไม่งอนะนี่เพี้ยก็ลงจับบ้างนะครับแต่ก็ตายไปหมดแล้วมั้งฉีดยาตายหมดแล้วครับ นี่ฉีดตายไปหมดแล้วนะครับ มีเพี้ยแต่ก็ฉีดยากำจัดเรียบร้อยแล้ว
ดีมากแล้วแต่มันยังไม่เยอะ ดีมันงามแต่กลัวไม่ติดลูกเลย จ้ะ
ยายลงทุนหมด
โน่ ลุงไว้ให้ไก่สีก็ได้หน่อยสีมารับ
ลงทุนประมาณหมด ไร่ยายทำกี่ไร่นี่ยาย
ประมาณสี่ไร่ได้ไหม
ป้า ป้าทำสี่ไร่
ประมาณสี่ไร่นะ
สี่ไร่แล้ว
ประมาณนั้นแหละ
ลงทุนหมดประมาณเท่าไหร่ครับกะประมาณ
ประมาณทั้งปุ๋ยทั้งยาเราก็ตกสองหมื่นสองหมื่นกว่าบาท
อ๋อ โอ้แกสี่ไร่นะครับแกทำสี่ไร่ลงทุนทั้งยาทั้งปุ๋ยตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเนาะ
จ้ะทั้งพันทั้งอะไรหมดเลย
ก็ ทั้งพันธุ์อะไรทุกอย่างก็ประมาณสองหมื่น
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าๆนะครับ ปุ๋ยนี่หมดประมาณกี่ถุงแล้วครับนี่
ปุ๋ยปุ๋ยจะใส่ครั้ง ครั้งแรกครั้งสองครั้งสามเลยทีเดียวจบเลย
ครับ
สามครั้งจบ
ครับกี่ถุง
ก็ประมาณ
กี่ถุงครับ
สิบ
ประมาณ
สิบลูกประมาณสิบลูก
โอ้โหสี่ไร่หมดสิบถุงนะครับปุ๋ย นะครับ
เพราะว่าเรารอบแรกเราจะใช้สองลูกรอบสองก็จะต้องสี่
อ๋อรอบแรก
รอบรอบแรกสองรอบสองสี่รอบสามสี่
อ๋อ เดี๋ยวจะใส่ดูนะครับ ว่าจะใส่เป็นรอบๆนะครับ รอบแรกสองรอบรอบสองก็สะ
รอบรอบแรกรอบแรกสองรอบรอบสองสี่
รอบสอง
รอบสามสี่
รอบสองสี่รอบสามสี่ก็ตกเป็นสิบถุงพอดี
ใช่
ใส่สามรอบเนาะปุ๋ย
จ้ะ
อ๋อใส่ในการตอนที่เราจะขึ้นร่องเนาะ
ใช่
หว่านเลย แล้วปุ๋ยนี่มีปุ๋ยสูตรอะไรบ้างครับนี่
ใช้ปุ๋ย ปุ๋ยรองพื้น จะใช้สิบสิบห้าสิบห้าสิบห้า ตอนตอน รอบแรกสิบห้ารอบสองสิบห้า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  รอบสามสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด
อ๋อรอบสุดท้ายใส่สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนะครับ
ใช้ใช้ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยเพิ่มความหวาน
ใส่ปุ๋ยเพิ่มความหวานคือรอบสุดท้ายใส่สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนะครับรอบแรก ก็ใส่สิบห้า
ห้าสิบห้าห้า
รอบสองก็ใส่สูตรเสมอสิบห้าเสมอเขาเรียกว่าสูตรเสมอนะครับสิบห้า
สูตรดิน
รอบสามก็ใส่สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนะครับสูตรเร่งความหวานนะครับ นี่แกแนะนำให้การใส่ปุ๋ยนะครับ สี่ไร่หมดสิบถุง ก็ใส่เยอะอยู่นะครับ
ใช่ใส่ปุ๋ยเยอะ แตงโมจะกินปุ๋ยเยอะ
แตงโมก็จะกินปุ๋ยเยอะนะครับแล้วก็ถึงจะทำให้ต้นแตงเดินดีนะครับ ปีที่แล้วแกก็ทำแตงออกมาดกเยอะเหมือนกันนะครับแกก็ ทำให้แตงหวานดีนะครับ ที่แล้ว
ลูกต้นหรือเปล่าทำไมโตจัง
อันนี้เอาขายเองหรือส่งครับในตัวนี้
ส่วนมากป้าขายเองนะ
อ๋อสามารถ
ไม่เคยได้ส่งหรอก
ขายเองเนาะ
ไม่เคยได้ส่งหรอก
ขายทันไหมครับขนาดนี้สี่ไร่
ทันเคยขายแปดไร่ยังขายทัน
อ๋อเคยขายทันเนาะ
จ้ะ
ไม่เคยส่งเนาะ
ไม่เคยส่งส่งกันนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ อ๋อส่งนิดนิดหน่อย
ส่วนมากมีแต่ขายหน้าร้านเอง
อืม
เพราะว่า ลูกค้าเราเราเยอะแล้ว
อ๋อลูกค้าเราเยอะเนาะ
ลูกค้าประจำก็มี
ครับ
เราเปิดร้านปุ๊บมันจะมีลูกค้าขาย
ครับ
ซื้อประจำซื้อกินประจำ แล้วลูกค้ามา
เราเราขายเล่หรือวางตามแผงขายครับเนี่ย
วางแผงหน้าตรงนี้เลย
อ๋อ
หน้าสวนเลย
โอ้เราจะแกจะวางแผงหน้าสวนมีจะมีถนนรถรถวิ่งตรงนู้นนะครับ
ถนนวางหน้าถนนเลย
เป็นถนนใหญ่นะครับตรงนู้น รถวิ่งผ่านไปมาก็แวะซื้อนะครับ สาย สวายจีก
โอเคค่ะ
นะครับสแกซัม นะครับตรงนี้ ถนนสวายจีกสแกซัม
ส่วนมาก
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับใครสนใจก็แวะมาซื้อ
ก็ขายประจำทุกปีก็ลูกค้าก็รู้จักหน้ากันทุกปีว่า
ได้นะครับ เพราะแกจะขายประจำทุกปีนะครับทำแตงปีนึงก็ทำปีละครั้งเนาะ
จ้ะ
แกจะทำปีละครั้งนะครับตรงนี้
ทำเฉพาะหน้าแล้ง
แกจะทำหลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแกจะทำเฉพาะหน้าแล้งนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บแกก็จะเริ่มไถปรับปรุงดิน เตรียมปลูกนะครับ แกก็จะได้มาขาย อันนี้ก็เดือนอ่า
กลางเดือนมีนาเลย
อันนี้เดือนกุมภา แกบอกว่ากลางเดือนมีนานะครับก็จะได้เก็บนะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้แตงก็ได้สี่สิบวันแล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ
สามสิบวันเจ็ดสิบวันเก็บ
แตงนี้เจ็ดสิบวันนี่
จ้ะ
โอ้นานนะ
เจ็ดสิบวัน
ปกติก็บางแปลงเขาก็หกสิบวันนะครับเก็บ
หกสิบห้าบาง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 แต่เราเราจะเอาที่มันสุกงอมนิดนึง
หกสิบห้าเก็บ แกจะเอาให้มันสุกหน่อยนะครับถึงขาย
สุกสุกเอาขายได้เลย
แกจะเอา
ขายกินได้เลย
แกจะเอาแบบว่าเจ็บสุกขายเลยนะครับไม่ต้องมา
ไม่ต้องเอาไปบ่มอ่ะ
ไม่ต้องเอาไปหมุมไว้นะครับแกให้สุกเต็มที่นะครับ
จ้ะสุกหวานเลยเต็มที่
ถ้าสุกเต็มที่แตงแล้วก็จะออกมาหวานดีอร่อย
แต่เราจะเก็บเอาที่แตงสุกเต็มที่
ครับ
เอาไปกินในวันนั้นเลยวันนี้เก็บพรุ่งนี้กิน
ครับ
แต่ก่อนเก็บต้องทิ้งยาประมาณสักยี่สิบห้าวัน
ครับ
ยี่สิบห้าวันทิ้งยาไปเลยยี่สิบห้าวันแต่แมลงก็เจาะเยอะนะ
ครับ
แต่เราทิ้งยานาน
ทิ้งก่อนเก็บนี่เรา
ยี่สิบห้าวันก่อนเก็บเกี่ยว
ก่อนเก็บ ก่อนเก็บแตงโมนี่ทิ้งกี่วันนะครับ
ยี่สิบห้าวัน
แกจะทิ้งยา
จะเริ่มแล้ว
แกจะทิ้งยาประมาณยี่สิบ
แค่เดือน เดือนกว่าๆก็เริ่มทิ้งยาแล้ว
วันถึงยี่สิบห้าวันนะครับ ก่อนจะเก็บผลผลิตแกจะทิ้งยาไว้
ทิ้ง
เพื่อนๆก็ดู
ห้ามฉีดยาเลยยี่สิบห้าวันถ้าแมลงห้ามฉีด
ดู อืมเราดูเอาไว้นะครับการปลูกแตงโมเรา พวกเราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัย
ของคนกินด้วยไง
ผู้บริโภคผู้กินนะครับ
ใช่
ก่อนที่เราจะ
เก็บเกี่ยวยี่สิบห้าวัน
เก็บเกี่ยวเราต้องทิ้งยา
จะไม่มีการเอายาลงเลย
ยี่สิบห้าวันนะครับ
เราลูกหลานเรากินทุกวันทุกวันไงกินทั้งวัน
ครับ
เราต้องคำนึงถึงคนกินด้วยนะ
อันนี้ปลูกปลูกสองรุ่นเนาะ
รุ่นเดียว
อันรุ่นเดียวแต่คนละวันตอนนี้ปลูกคนละวัน
แต่คนละวันห่างกันวันเดียวแตงถ้าปลูกกันห่างกันแค่วันสองวันมันก็จะมันก็จะแพ้กันนิดหนึ่งแล้ว
ว้า อืม
เพราะมันเป็นการที่ถ้าปลูกวันเดียวเสร็จก็จะต้องปลูกวันเดียวให้เสร็จเลย
ครับ
แต่นี่ปลูกหลังกันวันหนึ่งมันก็ มันจะแพ้กันนิดหนึ่ง
อันนี้แตงหยอดเมล็ด ใช้แตงพันธุ์อะไรครับนี่
โนโนโนราทอง กินรีโนราทอง
โนรา กินกินนารีโนราทอง
จ้ะ
นะครับกินนารีโนราทองนะครับ เมล็ดพันธุ์นี่หมดประมาณกี่กระป๋องครับสี่ไร่
หมด ไปกี่กล่องจำไม่ เป็ดนะ
หมดแปดกระป๋องนี่กระป๋องละเท่าไหร่ครับนี่
สองสามร้อยกว่า
กระป๋องละสามร้อยกว่าบาทหมดแปดกระป๋องนะครับ ยายยายทำมามานานยังแต่ปลูกแตงโมนี่มา
ก็ทำมาทุกปีนะประมาณสักเกือบสิบปีแล้ว
โอเคประสบการณ์แกเคยทำมาถึงสิบปีนะครับตัวนี้ โอ้ สุดยอดนะครับ
แต่ป้าก็ทำตามภาษาของป้าเลยทำทำภาษาบ้านนอกเราทำ
แกก็ทำภาษาบ้านนอกนะครับ
แต่ไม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 ่ค่อยใช้ยาเท่าไหร่หรอก
แกก็
ถ้าไม่มีแมลงลงก็คือไม่ฉีด
แกจะทำแบบง่ายๆนะครับคือ แกถ้าไม่มีแมแมแมลงลงแกก็จะไม่ฉีดไม่พ่นอะไรนะครับแกก็จะปล่อย ถ้า แมลงลง
แมลงลงค่อยถึงจะ
ค่อยจะฉีด ถ้ากรณีฮอร์โมนนี่ฉีดยังไงครับ ฉีดประจำ
ฮอร์โมนฉีดอาทิตย์ละครั้ง
ฮอร์โมนฉีดอาทิตย์ละครั้ง
ฮอร์โมนฉีดฉีดอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
แต่ถ้าตอนเล็กๆก็จะฉีดสามวันครั้ง สามวันครั้งหนึ่งสามวันครั้งหนึ่งฮอร์โมนเนี่ย
ครับ
แต่ว่ายาฆ่าแมลงจะดูที่สถานการณ์ของ การมีแมลงลงหรือไม่ลง
ครับ
ถ้าไม่มีลงก็ไม่ต้องลง
ครับ
แต่ฮอร์โมนฉีดตอนเล็กๆจะฉีดสามวันครั้งหนึ่ง แต่หลังจากนั้นอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง ฉีดประมาณตอนเล็กๆฉีดประมาณสาม สามวันฉีดครั้งหนึ่งประมาณสามครั้ง แล้วก็อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง แต่โดนฝนด้วยเนี่ยมันเลยมันชะงักนิดนึง
ก็ แกว่าโดนฝนนะครับโดนฝน
มันเลยชะงักนิดนึง
เลยชะงักนิดหนึ่งนะครับ โดนฝนเมื่อกี้นะครับ
ถ้าไม่โดนฝนมันจะไม่ค่อยชะงักแต่
อืม แต่นะครับถ้าเจอฝนก็มักจะมีโรคมานะครับแล้วก็
ใช่มาพร้อมแมลงเลย
มันมาพร้อมแมลงพร้อมโรคนะครับแต่ก็แกว่ามาไม่หนักเท่าไหร่ก็ กำลังทำให้ดินดินเย็นนะครับก็ดี นะครับ
เขาไม่ค่อยชอบน้ำฝนเท่าไหร่
แตงโมเขาจะไม่ค่อยชอบฝนนะครับ สงสัยลูกสาวมารอ
จ้ะ
มารอแม่
วันนี้วันหยุดแม่หยุดกันเลย
อืม
วันอาทิตย์หยุด
ปกติทำงานอะไรครับนี่
ทำงานหล่อเสาไฟฟ้าน่ะ
อยู่ตรงไหน
ตรงสยามคอนกรีตตรงทางสนามไอโมบาย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ค่อยได้หยุดงานหรอก
แก
เฉพาะ
แกทำงานด้วยนะครับเวลาว่างแกก็
ทำงานประจำไงทำงานประจำ
แกจะเปลี่ยนเปลี่ยนกันดูสวนตรงนี้กับแฟนแกนะครับ
ลุงวันนี้ลุงไปทำงานเราก็อยู่
ดูกับลุงนะครับสองคนเปลี่ยนกันดูสวนดูเฝ้าสวนแตงโมนะครับ
ลุงก็ทำงานเหมือนกันอยู่ในบริษัทเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
แต่ลุงก็จะไปกลางคืน
ครับ
ไปทำคืนแล้วตอนเช้ากลับ
นี่นะครับเราปล่อยเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็มาปลูกนะครับ เวลานั้นก็ตอนเย็นๆเลิกจากงาน ก็มาดูสวนแตงโมนะครับ ปล่อยเวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วสร้างรายได้ดีนะครับนี่ ทำให้
ปีนั้นป้าปลูกทั้งหมดนี่นะแปดไร่อะ
ทั้งหมด
แปดไร่
แปดไร่
ได้อยู่ที่แสนกว่าบาท
อ๋อปีที่แล้วแกบอกว่าแกทำตรงนี้แปดไร่นะครับบริเวณตรงนี้แปดไร่นะครับแกได้เงินแสนกว่า สุดยอดจริงๆนะครับนี่
ถ้าแปดไร่ก็ได้อยู่ที่แสนกว่าบาท
หลังจากการทำนาดูนะครับ เราก็ ไถ เตรียมดินปลูกเลยนะครับเพราะว่าสร้างรายได้ดีมากนะครับแกทำแปดไร่แกสามารถเอาเงิน เป็นแสนได้นะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ ปีนี้สี่ไร่ก็น่าจะ ดูปีนี้เหมือนงามกว่าปีที่แล้วใช่ไหม หรือยังไง
ก็มันดูที่ที่ลูกด้วยนะต้องดูที่ลูกอ่ะเห็นใบงามแต่ก็เผื่อลูกไม่ติด
อ๋อแกบอกว่าดูที่ลูกนะครับบางทีแต่งามอาจจะลูกไม่ติดก็ได้แต่แกบอกว่า ดูที่ลูกนะครับมันก็ไม่แน่นอนนะครับแต่ถ้างามปีนี้ก็เออถ้าลูกดีก็ก็ได้
สี่สี่ห้าหมื่นนะ
ได้ สี่ห้าหมื่นได้นะแกบอกว่าประมาณนั้นนะครับ
เราไม่เอาเยอะ เราไม่คาดคะเนเยอะหรอก
ครับเราเอาแค่ถ้าเราคาดคะเนเอาไว้เยอะเดี๋ยวมันจะผิดหวัง
ใช่เราก็เอาตามภาษา <laughs> เราทำได้แค่ไหนแค่นั้น
ครับ
ทำงานด้วยอะไรด้วย งานมันเร่งช่วงนี้งานเร่งทำโอด้วยอะไรด้วยไม่มีเวลาเท่าไหร่
ครับ
ทำโอทุกวันตอนเช้าต้องลุกไปตีห้าทุกวัน งานเร่งช่วงนี้ เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
ครับ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ ยังไงก็ตามแปลงนี้จน ติดตามแปลงนี้ให้จนเก็บผลผลิตเลยนะครับ เราจะรู้ว่าแตงนี้จะลูกใหญ่แค่ไหนอร่อยแค่ไหนนะครับ ยังไงก็ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ